อันนี้นะครับมีเพื่อนๆหลายท่านนะครับ ได้ สอบถามเข้ามานะครับ อยากจะเห็นรีวิวของเจ้าหลอดที่เอามาแทนพวกหลอดแสงจันทร์สว่างๆนะครับ เป็นประเภท LED มีแบบไหนนะครับ ตอนนี้เนี่ยหลอดแสงจันทร์ที่สว่างที่เป็น LED นะครับ คือตัวนี้เลยครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นหลอดของยี่ห้อ JMF นะครับ 105 วัตต์ สว่างขนาดไหนเลยครับตัวนี้เขาจะมีตารางเทียบนะครับว่าสว่างขนาดไหน คือตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นหลอด ถ้าเกิดให้เทียบกับหลอดประหยัดไฟนะเขาจะสว่าง 248 วัตต์ เท่ากับหลอดประหยัดไฟถึง 248 วัตต์ แต่ถ้าเกิดเรามาเทียบกับหลอดแสงจันทร์หลอดดวงเทียนนะครับเขาสว่างถึง 1,050 วัตต์นะครับ ถ้าเกิดเราเรียกเป็นลูเมนนะครับ ความสว่างของเขาก็จะ อยู่ที่ 8,500 ลูเมน สว่างมาก อันนี้สว่างแบบแสบตาเลยนะครับ พอสว่างมากเนี่ยนะครับ ตัวของเขาก็จะค่อนข้างจะมีความร้อนนะครับ เขาก็เลยจะต้องมีแผงระบายความร้อนเป็นอลูมิเนียมบริเวณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยไม่กันน้ำนะครับ ไม่สามารถอยู่ดีเอาหลอดเนี้ยไปแขวนข้างนอกแล้วฝนตกเนี่ย ไม่ได้ อันนี้ต้องผ่านพวก ฝาชีนะครับ ต้องมีฝาชีกันน้ำนะครับ หรือว่าถ้าเกิดเราเอาแขวนไว้ในบ้าน หรือแขวนไว้ที่พวกโกดังเก็บของสูงๆเนี่ย ก็ไม่ต้องมีฝาชีแล้วก็แขวนไว้ได้เลยอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆหลายคนบอกโอ้ยอย่างนี้เสียดายจังเลย เพราะว่าขั้วแสงจันทร์มันใหญ่ แต่ขั้วนี้มันเป็นขั้วปกติเขาเรียกขั้ว E27 นะครับขั้วแสงจันทร์มันขั้วขนาดนี้นะมันใส่เหมือนกันไม่ได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาคิดให้แล้วครับว่าทำยังไงถึงใส่ได้ เขาแถมอันนี้มาให้ด้วย นี่เขาเรียกว่าขั้วแปลง E40 วิธีใช้ง่ายนิดเดียวครับ หมุนอย่างเดียวเลยไม่ต้องทำอะไรแล้วใส่เข้าไปปึ๊บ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 หมุนเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับพอหมุนปุ๊บขั้วตัวนี้ก็จะเป็นขั้วใหญ่ทันทีเป็นขั้ว E40 ซึ่งสามารถเอามาใส่กับขั้ว E40 ได้นี่คือขั้วพวกหลอดแสงจันทร์นะครับ ใส่เข้าไปได้แค่นี้เองนะครับ เดี๋ยวผมถอดออกนิดนึงเพราะว่าผมจะเอามาใส่ขั้วปกติ แล้วผมก็จะ ลองไฟให้ดู ว่าสว่างแค่ไหนนะฮะ นี่ผมก็ใส่ธรรมดาเลยจริงๆตัวนี้คำว่า100 กับ 5 วัตต์นี่คือไม่กินไฟเลย คำนวณค่าไฟยังไงหรอ100 กับ 5 วัตต์คูณ 10 ชั่วโมง กินไฟ 1 หน่วย 1 หน่วยก็ประมาณตีว่าสัก3 บาทนะครับ ก็ทุกๆ10 ชั่วโมง 3 บาทก็ชั่วโมงละเท่าไหร่อ่ะชั่วโมงละสัก30 ตังค์โอเคเลยใช่ไหมฮะ เสียบไฟให้ดู โอ้สว่างไหม แสบตาครับขอปิดแป๊บหนึ่งนะครับแสบตาแล้วเนี่ย สว่างมากนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นหลอดที่ ใช้ทดแทน แสงจันทร์ได้ ใช้ทดแทน หลอดสว่างๆได้สำหรับกรณีที่เราอยากจะประหยัดไฟแล้วที่สำคัญคือทนกว่าด้วยครับ ทนกว่าด้วย ทนกว่ามากด้วยตัวนี้นะครับ โอ้ สว่างจริงๆนะครับ <laughs> เขาไม่ร้อนหลอดเขาไม่ร้อนนะครับ คือ ความร้อนเนี่ยจะอยู่บริเวณนี้ แต่ตอนนี้ยังไม่ร้อนหรอกครับ ต้องสักพักหนึ่งถึงจะร้อนนะฮะ อุ่นนะครับ ตัวนี้ก็โอเคนะครับเขาทำช่องระบายอากาศมาเพื่อความทนของเขา ถ้าเกิดเขาไม่ทำมาเนี่ย อาจจะไม่ทนไงถ้าเกิดเป็นพลาสติกครอบหมดเนี่ยเขาก็ดีเขาก็ทำอยากให้มันทนๆเขาก็ทำเป็นช่องอลูมิเนียมนี้ให้อากาศได้ถ่ายเท มันก็จะได้ทนนะครับ ตัวนี้ราคาก็ไม่ค่อยแพงนะครับ ราคาหลักร้อยเอง มีมอก.เรียบร้อยรับรองนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม